แต่ทางที่ดีนะฮะทางที่ดีลงทะเบียนในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันมาก่อนนะฮะไม่งั้นแล้วคุณจะต้องมารอนานแล้วก็รถติดด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้รถที่กรมการขนส่งทางบกรถติดมากฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่พี่ๆขับรถแท็กซี่แล้วก็วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะที่อายุ 65 ปีขึ้นไปไม่สามารถสมัครประกันสังคมได้นะฮะมาลงทะเบียนฮะเพื่อขอรับเงินเยียวยาที่ทางครม.อนุมัติไปก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะก็คือในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม 13 จังหวัด ผมไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ13 จังหวัดจะได้ 2 เดือนก็คือ 10,000 บาทนะครับส่วน 16 จังหวัดจะได้ 1 เดือนคือ 5,000 บาทวันนี้วันแรกคนมาเต็มเพียบเลยฮะ โดยวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะเท่าที่ตรวจสอบรายชื่อกรมการขนส่งทางบกบอกว่ามีผู้ได้รับเยียวยาเนี่ยประมาณ 3,000 คนส่วนแท็กซี่เนี่ยประมาณ 13,000 คนนะครับ วันนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกก็คือ 25 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนะครับแต่ถ้ามาเนี่ยคิวจะยาวมากคุณจะต้องรอนานนะฮะวิธีการก่อนหน้านี้ก็คือคุณจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ซึ่งผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะครับไปลงทะเบียนในนี้ก่อนพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บจะได้ไม่ต้องรอคิวนานนะครับ ย้ำว่าเงินเนี่ยไม่ได้ได้วันนี้วันนี้คุณมาลงทะเบียนก่อนนะครับที่กรมการขนส่งทางบกอาคาร 6 ชั้น 7 นะฮะส่วนใครที่อยู่จังหวัดอื่นนะฮะคุณไปที่ขนส่งจังหวัดของคุณได้เลยนะฮะไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับเขาจะจ่ายเงินให้2งวดด้วยกันฮะคืองวดแรกเนี่ยจะเป็นการจ่ายใช้คำว่ารอบแล้วกันเนะรอบแรกจะเป็นการจ่ายก็คือ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนนะครับจะจ่ายให้กับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างและก็รถแท็กซี่นะครับส่วนบุคคล นะรอบที่2ฮะรอบที่2เนี่ยจะจ่ายให้กับรถเช่าฮะ รอบที่2จ่ายให้กับรถเช่านะครับก็คือ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าให้แค่ 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มที่จะได้รับการเยียวยาเท่านั้นนะครับ ถ้า มีปัญหาสอบถาม 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะเงินเข้ายังไงเงินเข้าทางพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะฮะมิฉะนั้นแล้วคุณต้องมีพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนของคุณและคุณจะต้องมีเอกสารด้วยซึ่งเอกสารของคุณเนี่ยนอกจากใบขับขี่แล้วนะครับมันจะต้องมีเอกสารต่างๆมานะฮะซึ่งเอกสารเนี่ยคุณไปหาดูได้ใน Facebook อนุวัตจัดให้ผมลงเป็นอินโฟที่กรมการขนส่งส่งมาให้แล้วนะครับ มิฉะนั้นแล้วคุณไปดูรายละเอียดในเพจอนุวัตจัดให้ด้วยนะฮะถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอกสารต้องเตรียมยังไงแต่ทางที่ดีนะฮะทางที่ดีลงทะเบียนในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันมาก่อนนะฮะไม่งั้นแล้วคุณจะต้องมารอนานแล้วก็รถติดด้วยนะครับ